ก่อน มาพบกันอีกแล้ว อ้าว เรายังไม่ทันได้เปิดคลิปเลย เขาก็ชนะแล้ว อาบน้ำก่อนเลย เรายังไม่ทันเปิดคลิปเลย กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ You can stick to my God away ก็ไปได้ go โอโอ ไป เอ้า เลือกแบบนี้ อึ๊บ ไปเสี่ยงโชคเหมือนเดิมกันค่ะ เราก็จะมาเสี่ยงโชคกันนะคะ จุ๊บ จิ จิ จิโม จิโม หาชื่อนะ จินะ จิ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร Innocent อะไรคะคุณ ได้เป็น Innocent อีกแล้ว อึ๊บ มาแอบอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง ไม่ ตรงนั้น ตรงนั้นดีกว่า แต่ว่าตรงนี้มันเล็กอะ ฮัลโหล เฮ้ย มันฆ่ากันแน่เลย ทุกคน มันน่าจะฆ่ากัน เฮ้ย ทำอะไร เฮ้ย คนนั้นมันเป็นปืน ทุกคน มันเป็นปืน มันจะยิงเราหรือเปล่า เราแอบดีกว่า อย่ามาอยู่ใกล้ฉันสิ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เรามาดูกันว่าฆาตกรคือตรงไหน มันวิ่งมาทางนี้อะทุกคน โอ้ สงสัยมันจะหนีฆาตกรมา นั่นไง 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 เก็บ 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 แล้วเล็งแม่นแล้วอะ เล็งแม่นซะด้วยสิ สงสัยเราเสี่ยงโชคเราก็ได้ชนะ มาดูกันว่าเราจะได้แมปอะไร เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ ทุกคน เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ มาเลือกกันด้วยสิ เรามาตรงนี้กัน เรามาเสี่ยงโชคเหมือนเดิมกันค่ะ ตามที่เราขอไว้ ขอให้ได้เป็น Sheriff หรือไม่ก็ฆาตกร จิ จิ เดโม จิโม หาจีนะจิ ขอให้เป็น Sheriff ได้เป็น Innocent อีกแล้ว Oh my god <coughs> เราจะถ่ายทุกตอนเลยนะที่เราเล่นอยู่ แต่อุ้ยอุ้ยเสียงฆ่าไกลมาก ฮะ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 เราอยู่ชั้นสองนะคะทุกคน ฮึบดีดีคลิปของเราอะมีคลิปเปิดกล่องสุ่มเบบี้ทีด้วยนะ สงสัยเราจะต้องเต้นเรียกฆาตกรแล้วค่ะ เต้นกันเลย เยอะจิจิ Oh my god เฮ้ย เฮ้ย มันเสียงอยู่แถวนี้ซะด้วยฮับฮับจริงๆนะทุกคน ทุกคนมันอยู่ข้างล่างไม่จุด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 ทุกคนจุดจุดแป๊บเดียวแม่บ๊ายบาย